สวัสดีครับ คลิปนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง GLITCH ซีซั่นที่ 1 ไขปริศนาคนตายฟื้นคืนชีพ EP ที่ 2 เรื่องราวในซีรีส์เรื่องนี้จะสนุกแค่ไหนนั้น เรามารับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนชมคลิป กดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง PTS Studio ชายคนนี้ฟื้นขึ้นมาจากหลุมศพในสุสานกลางวันแสกๆ เขาเดินไม่ใส่เสื้อผ้าร่อนจ้อนมาที่โรงเรียน อย่างงงและสับสน เจอรูปใบหนึ่ง นั่นคือรูปของหมอเทริเซีย เหมือนกับว่าเขาและเธอรู้จักกันมาก่อน ในคลินิก เคส เธอตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ เมื่อเธอถอดเสื้อของเธอออก ในกระจกนั้น หน้าอกของเธอถูกผ่าออกไปทั้งสองข้าง นี่มันอะไรกัน แต่ในปัจจุบันหน้าอกของเธอนั้นไม่ได้หายไปไหนเลย มีเพียงกระจกเท่านั้นหรือที่สามารถส่องความจริงของคนที่ตายและฟื้นได้ เธอมาคุยกับหมอเทริเซีย เธอจำได้แล้วว่าเธอนั้นเป็นมะเร็งเต้านมจนเธอต้องตาย ในเมื่อเธอกลับมาแล้ว หน้าอกของเธอในตอนนี้ก็ดูปกติ เธออยากรู้ว่ามะเร็งนั้นมันยังหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ให้หมอเช็คตรวจมะเร็งให้เธอหน่อยจะได้ไหม เมื่อหมอตรวจดูก็ไม่พบมะเร็งในตัวเธอแต่อย่างใด เสียงสายโทรศัพท์โทรเข้ามา นั่นเป็นสายของเจมส์เขาโทรให้หมอเทริเซียไปหาที่สุสานหน่อย เธอไม่รีรอ รีบไปที่นั่นทันที ทางด้านตาแก่เขากำลังขโมยเสื้อผ้าในร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง เมื่อได้ชุดเสื้อผ้าที่เขาพอใจ เขาก็รีบเดินออกไปจากร้านนั้นทันที หมอเทริเซีย พอเธอไปถึงสุสาน เธอมีเรื่องแจ้งให้เจมส์ได้รู้ ว่าเมื่อคืนที่ทาโรตาย น้องชายของเขาอเล็กซานโดก็ตายด้วยนะ เวลาที่เขาตายแทบจะไล่เลี่ยกันเลย เธอคิดว่าเรื่องนี้มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ อีกอย่างหลุมศพของคนที่โผล่มาเมื่อคืน ตอนนี้มันมีถึง6ศพเลยนะ แต่ทำไมพวกเขาเจอแค่5ศพเท่านั้นล่ะ แล้วอีกคนนึงหายไปไหนล่ะ ยังไงพวกเราจะต้องตามหาอีกคนนึงให้พบโดยเร็วที่สุดเลย คุณหมอเทเลเซียเดินสำรวจไปรอบๆสุสาน เจอกับหลุมศพหลุมหนึ่ง เธอเจอสิ่งของอะไรบางอย่างที่อยู่ในหลุม จึงเก็บมันไว้ โดยไม่ให้เจมส์ได้รู้ เจมส์เดินเข้าไปหา นั่นอีกหลุมใช่ไหม ไม่ใช่หรอกหลุมเปล่าน่ะ อยู่ๆ เจมส์ได้รับแจ้งว่ามีคนเดินไม่ใส่เสื้อผ้าเข้ามาในโรงเรียน แน่นอนเขาคิดว่านั่นต้องเป็นคนที่ออกมาจากหลุมศพที่6แน่ๆ เมื่อเขาเข้าไปในโรงเรียนกำลังตามหาผู้ชายลึกลับคนนี้ ชายลึกลับคนนี้คิดต่อสู้ แต่ด้วยความเก่งของเจมส์ชายลึกลับคนนี้จึงพ่ายแพ้ไป ถูกเจมส์ล็อกใส่กุญแจมือทันที เจมส์พาตัวชายลึกลับคนนี้ไปที่คลินิก ระหว่างที่ขับรถไปที่คลินิก เจอกับวิกอยู่ในร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง มีเจ้าของร้านโทรไปแจ้งวิกว่ามีขโมยเข้ามาในร้านนี้ แล้วขโมยเสื้อผ้าออกไป ขโมยยังไม่พอ ยังทุบกระจกทำลายข้าวของในร้านอีก เจมส์เข้าไปเห็นวิกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย วิกเขาพุ่งเป้าไปที่ทาโร เขาอยากจะถามทาโร่ให้แน่ใจว่าเขาใช่ไหมที่เป็นคนทำแต่เมื่อทาโร่เขาตายไปแล้วเจมไม่สามารถพาทาโร่มาคุยกับวิกได้เจมเลยโกหกไปว่าอ๋อฉันปล่อยทาโร่ไปแล้ววิกวิกได้ยินอย่างนั้นโมโหเลยดิทำไมปล่อยเขาไปได้ไงบัตรประชาชนของเขาเราก็ไม่มีนะให้ตายเถอะเจมมีเสียงคนทุบประตูรถดังออกมาจากรถเจมวิกถามไปว่าจับใครมาคนที่เมาเล่นยาน่ะอย่าไปสนใจเลยดูเหมือนท่าทีเขาไม่เต็มใจนะวิกกำลังเดินเข้าไปดูเจมขึ้นเสียงใส่วิกทันทีเขาบอกว่าเขาไม่เคยยุ่งเรื่องของวิกเลยแล้ววิกก็อย่ามายุ่งเรื่องของเขาเป็นอันขาดคุยเสร็จก็เดินขึ้นรถไปทันทีเด็กคนที่ถ่ายคลิปเขามีชื่อว่าโบเห็นร้านขายเสื้อผ้ากระจกพังยับเยินก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของตาแก่แน่ๆปั่นจักรยานไปหาตาแก่ในป่าถามเขาว่าเข้าไปในเมืองไปขโมยเสื้อผ้ามาใส่ใช่ไหมใช่ฉันเห็นมันสวยดีอยากได้มันจึงไม่มีทางเลือกทางด้านเจมนำตัวชายลึกลับคนนี้เข้ามาในคลินิกเขาพยายามถามชื่อว่าคุณเนี่ยชื่ออะไรแต่เขาก็ไม่ตอบอะไรเจมเลยเขาเอาเรื่องสำคัญมาบอกให้พวกเขาทั้ง4คนในคลินิกได้รับรู้ว่าหลุมศพที่พวกคุณตื่นมาน่ะหลุมพวกนั้นไม่ได้ขุดออกมาจากด้านนอกแต่มันขุดออกมาจากด้านในแต่เรื่องนี้เขาไม่อยากจะเชื่อหรอกแต่นี่มันคือความจริงทุกคนต่างไม่เชื่อในสิ่งที่เจมพูดมันเป็นไปได้ไงเจมและเขาก็บอกกับทุกคนได้รับรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยชื่ออะไรบ้างมีเคสภรรยาของเขาเท่านั้นที่ตายหลังสุดส่วน3คนที่เหลือตายไปแล้วต่ำๆกว่า100 ปีพวกเขาตายกันไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ให้หมอเทเลเซียเช็คร่างกายทุกคนไปแล้วร่างกายก็ปกติกันดีแล้วมาบอกว่าพวกเราตายกันไปแล้วไม่น่าใช่หรอกมั้งป้าคนนี้เขาก็ไม่ได้ชื่อมาเรีย อย่างที่เจมบอกเธอจำได้ว่าเธอชื่อแอนนานะผู้หญิงอีกคนเธอก็ไม่ได้ชื่อเคอร์เซนอย่างที่เจมพูดมาเธอชื่อเคอร์ตี้ต่างหากพวกคุณอยากรู้ใช่ไหมว่าทาโร่ไปไหนทาโร่ไปกับผมเมื่อคืน เขานั่งรถไปกับผมไม่นานเขาก็ตายพวกเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ทั้งที่เขาก็ร่างกายปกติดีเจมเขาเห็นขาเคอร์ตี้มีบาดแผลเขาสันนิษฐานว่าเธอนั้นน่าจะโดนอะไรเกี่ยวตอนออกมาจากหลุมศพเมื่อคืนแน่ๆจึงจะพาเธอไปที่โรงพยาบาลเจมเคอร์ตี้และทอมระหว่างขับรถมาถึงสะพานเคอร์ตี้กับทอมก็มีน้ำตาไหลออกมาเป็นเลือดจนเธอและเขาต่างลุกลี้ลุกลนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดพวกเขาสับสนไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่เจมเห็นท่าไม่ดีถอยรถกลับแล้วรีบขับไปที่คลินิกทันทีวิกเขาเข้ามาหาหมอเทเลเซียเธอเห็นวิกมาหาบอกให้มาเรียเคสและชายลึกลับเข้าไปหลบในห้องก่อนเลยเธอเปิดประตูไปเจอวิกพยายามบ่ายเบี่ยงไม่ให้วิกเข้ามาในบ้านนี้เธออ้างว่าเวลานี้เธอกำลังติดคนไข้อยู่แล้วค่อยมาใหม่แล้วกันนะวิกเชื่อโอเค มาเรียเธอสับสนกับคำพูดของเจมส์ทำไมเจมส์ต้องเรียกเธอว่ามาเรียด้วยล่ะเขาน่าจะเห็นป้ายหลุมศพของฉันแน่ๆเธอรีบวิ่งออกไปจากบ้านไปที่สุสานทันทีเคสเธอเห็นมาเรียวิ่งออกไปจึงวิ่งตามเธอไปชายลึกลับคนนี้และหมอเทริเซียเหมือนเขารู้จักกันมาก่อนเขาให้เธอถอดกุญแจมือของเขาเดี๋ยวนี้เลยแต่เธอปฏิเสธมาเรียกับเคสวิ่งหน้าตั้งไปที่สุสานเจอกับป้ายหลุมศพแต่มีอีกป้ายที่อยู่ข้างๆของเธออ้าวเธอจำได้แล้วแอนนาคือลูกสาวของฉันนี่หว่าศพของเธอตั้งอยู่ข้างๆฉันนี่เธอร้องไห้เรียกชื่อลูกสาวอย่างสุดเสียงเธอสงสัยว่าทำไมลูกสาวของเธอไม่ตื่นขึ้นมากับเธอด้วยเจมส์ขับรถมาถึงคลินิกรีบนำตัวทั้งสองคนให้หมอเทริเซียไปตรวจดวงตาทันทีเมื่อตรวจเสร็จก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนี่เจมส์เขาเล่าให้หมอเทริเซียฟังว่าเขาขับรถกำลังขึ้นสะพานที่ทาโรตายพวกเขาทั้งสองคนเกิดอาการน้ำตาไหลออกมาเป็นเลือดทันทีเธอเดาว่าสะพานอันนี้น่าจะมีพิษภัยต่อพวกเขาก็ได้แต่เจมไม่คิดแบบนั้นคิดว่าพวกเขาน่าจะออกจากเมืองนี้ไม่ได้ต่างหากและจะไปบอกพวกเขาทั้งหมดได้รู้ว่าควรอยู่ใกล้เมืองนี้เอาไว้หมอเทเลเซียบอกกับเจมว่ามีเจ้าหน้าที่วิกมาที่นี่ฉันให้พวกเขาทั้ง3คนไปหลบที่ห้องแต่เคสกับมาเรียเธอวิ่งหนีออกไปจากบ้านไปไหนก็ไม่รู้เจมงานเข้าอีกแล้วล่ะเคสเธอพามาเรียไปที่บ้านของเธอเธอจำได้ว่าบ้านหลังนี้แหละตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่เธอได้อยู่บ้านหลังนี้เมื่อเธอเข้าไปในบ้านเห็นเสื้อผ้าของผู้หญิงคนหนึ่งและยังไปเจอรูปถ่ายเจมและเพื่อนสนิทของเธอที่มีชื่อว่าซาร่ากอดกันอย่างมีความสุขเธอรู้ได้ทันทีเพื่อนฉันแต่งงานกับเจมไปแล้วแต่ตอนนี้ซาร่าเธอไม่อยู่บ้านเธอออกไปข้างนอกน้ำตาของเคสอยู่ๆมันก็ไหลออกมาเธอสับสนมากๆถ้าเจมมีผู้หญิงคนอื่นเธอจะไม่ตกใจเลยแต่นี่คือเพื่อนรักของเธอแล้วพวกเขาทั้งสองคนแอบไปมีความสัมพันธ์กันตอนไหนล่ะอยู่ๆไม่นานนักซาร่าเธอกลับมาที่บ้านเคสกับมาเรียรับรู้ได้แอบเข้าไปหลบซ่อนซาร่าเธอสงสัยว่าต้องมีใครอยู่ในบ้านของเธอแน่ๆจึงแอบย่องเบาๆพร้อมกับมีดทำครัวก่อนที่เธอท้องเธอก็เป็นตำรวจซะด้วยจึงไม่เกรงกลัวอะไรเคสกับมาเรียหนีออกจากบ้านหลังนี้มาได้เธอแอบมองดูซาร่าอยู่ข้างต้นไม้เธอเห็นซาร่าท้องแก่ใกล้คลอดจิตใจของเธอยิ่งปวดร้าวเข้าไปใหญ่เธอรีบวิ่งออกมาโดยที่มีหมาตัวโปรดของเคสติดตามมาด้วยเธอร้องไห้แทบขาดใจไม่คิดไม่ฝันว่าคนที่ไว้ใจมากที่สุดจะทำแบบนี้กับเธอได้เธอโกรธเจมมากๆอยากจะออกไปจากเมืองนี้ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยเพราะไม่อยากเจอหน้าของเจมอีกต่อไปมาเรียวิ่งตามเคสแต่ตามไม่ทันซาร่าเธอโทรไปหาเจม บอกกับเจมส์ได้รู้ว่ามีขโมยขึ้นบ้านเราแต่ตอนนี้พวกมันไปแล้วออกทางประตูหลังบ้านและไม่รู้ว่าขโมยพวกนั้นได้อะไรไปบ้างเจมส์รู้ได้ทันทีว่าเคสต้องแอบไปที่บ้านแน่ๆจึงบอกให้ซาร่าไม่ต้องตกใจนะล็อกบ้านไว้เลยนะห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดตาแก่คนนี้กำลังเดินอยู่ในป่าเขาเห็นภาพหลอนน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังจะตายเห็นบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งมีชายคนหนึ่งแอบย่องเข้ามาด้านหลังใช้ไม้ทุบที่ร่างกายของเขาอย่างแรงจนเขาล้มลงเมื่อได้สติเขาเห็นโบมายืนอยู่ตรงหน้าแล้วเขาบอกกับโบว่ารู้แล้วว่าเขาตายได้ยังไง เขาน่าจะตายเพราะโดนชายคนหนึ่งใช้ไม้ทุบแน่ๆเขาถามโบว่ารู้จักโยโรนาฮิลไหมฉันต้องการไปที่นั่นรู้สิแล้วโบก็พาเขาไปเจมส์เขาขับรถมาเห็นมาเรียกำลังเดินอยู่ข้างถนนจึงเข้าไปถามเธอว่าเคสอยู่ไหนมาเรียบอกว่าเคสกำลังเดินหนีออกไปจากที่นี่แล้วเจมส์เขารีบสับเกียร์เหยียบคันเร่งออกตามหาเคสให้ไวเลยถ้าเธอออกไปจากเมืองนี้เธอจะหายจากเขาไปตลอดกาลเมื่อเจมส์ขับรถออกมาได้สักพักหนึ่งมาเรียเห็นภาพหลอนมีรถคันหนึ่งขับมาข้างๆเธอคนในรถคันนั้นคือสามีและแอนนาลูกสาวของเธอเองเธอยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อเห็นพวกเขาพอได้สติขึ้นมาก็ไม่เห็นมีใครเลยนี่หว่าทางด้านเจมส์ขับรถไปเจอเคสเขาเดินลงมาจากรถเรียกเคสให้หยุดเคสตวาดใส่เจมส์ด้วยความโมโหเธอพูดถึงเพื่อนสนิทของเธอซาร่าเธอมาเป็นภรรยาของคุณได้ยังไงเจมส์ผมเข้าใจว่าคุณตายไปแล้วเคสซาร่าเธอก็เสียใจเรื่องคุณเช่นกันพวกเราต่างเสียใจหลังจากนั้นไม่นานพวกเราก็คบกันและแต่งงานกันได้6 เดือนเธอกำลังจะคลอดอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าตอนนั้นเขาเสียใจหนักมากแต่ทำยังไงได้ชีวิตมันต้องเดินต่อไปเพื่อนของคุณดีไม่ต่างจากคุณเลยเคสฉันเลยเลือกเธอในตอนนั้นแทนคุณอยู่ๆคุณก็โผล่มาผมทำอะไรไม่ถูกเลยเคสระหว่างที่เดินไปคุยไปเธอมีน้ำตาไหลออกมาเป็นเลือดเจมเห็นเคสผิดปกติรีบนำตัวเคสขึ้นรถกลับไปที่คลินิกทันทีเมื่อถึงคลินิกเจมบอกให้หมอเทเลเซียได้รับรู้ว่าพวกเราคงปกป้องพวกเขาไว้ไม่ได้แน่ๆเลยจะเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับเจ้าหน้าที่วิกแต่หมอเทเลเซียไม่เห็นด้วยกลัวว่าเจ้าหน้าที่วิกจะย้ายคนพวกนี้ออกจากเมืองนี้เจมเขารับปากว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนั้นแน่นอนเจมเข้าไปสถานีตำรวจบอกกับเจ้าหน้าที่วิกให้เข้าใจว่าคนที่คุณเห็นเมื่อวานก่อนน่ะพวกเขาตายไปแล้วแล้วฟื้นขึ้นมาหนึ่งในนั้นมีเคสเมียของผมด้วยแต่เจ้าหน้าที่วิกไม่เชื่อคิดว่าเจมทำงานหนักหักโหมงานมากเกินไปจนสติของเขาฟุ้งซ่านคิดแต่เรื่องเมียของเขาที่ตายจากไปแล้วเจมเห็นอย่างนั้นไม่รู้จะทำยังไงต่อดีพูดไปเขาก็ไม่เชื่อเลยเขาตัดสินใจ เดินออกไปจากที่นี่ทันทีเขากลับมาที่คลินิกเห็นบ้านปิดประตูทุกบานล็อกหมดไปไหนกันหมดวะเนี่ยหมอเทริเซียเธอพาพวกเขาทั้งหมดย้ายมาอยู่ที่ปลอดภัยโดยไม่ให้เจมส์รู้เจมส์โทรไปหาหมอเทริเซียอยากรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนกันแน่เธอบอกได้แค่ว่าพวกเขาปลอดภัยดีคุณไม่ต้องห่วงที่เธอทำแบบนี้เธอไม่อยากให้พวกตำรวจพาพวกเขาไปเธอจะต้องรู้ให้ได้ว่าพวกเขาตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาได้ยังไงทางด้านเคสเธอร้องไห้หนักมากกับเรื่องที่เจมส์ทำกับเธอแบบนี้ใจมันก็อ่อนแอทุกทีจะให้ไม่คิดก็คงทำไม่ได้เพราะชีวิตของเธอสิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงเจมส์คนเดียวเท่านั้นเจ้าหน้าที่วิกกำลังขับรถไปที่ไหนสักที่อยู่ๆมีเสียงอะไรประหลาดๆดังออกมาจากวิทยุเขากำลังก้มไปมองหันมาอีกทีรถของเขาจะเข้าข้างทางเขาหักหลบจนรถพลิกคว่ำไปหลายตลบได้สติขึ้นมาเขาลงมาจากรถอย่างโซซัสโซเซแล้วเดินมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่แล้ว EP ที่ 2 ก็จบลงเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามต่อ EP ที่ 3 นะครับ